ทางเกษตรศาสตร์ถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับวันนี้เนี่ย
ครับ
ครับลงเจอกับ ทางชลบุรี อีเทคแอร์ฟอร์สครับก็เกษตรศาสตร์เสิร์ฟก่อนครับทางชติวัฒน์ติ้วสุวรรณครับแต่ว่าเสิร์ฟเสีย โดนกดดันมากๆก็มีสิทธิ์ที่จะมาผิดพลาดได้ง่าย เพราะการแข่งขันในตอนนี้คือ การเสิร์ฟเนี่ยต้องเสิร์ฟเพื่อที่จะกดดันคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็แน่นอนครับคะแนนแรกของชลบุรีก็คะแนนที่2ชลบุรีก็กลายเป็นจากบล็อกอีกแล้ว
บล็อกเก่งจริงครับวันนี้ชลบุรีเนี่ย คู่นี้ครับเป็นคู่ที่ขึ้นไปบล็อกทีไรแล้วโอ้โหสุดยอดครับ
อานนท์นี่
อานนท์
อานนท์ไม่ต้องตีดีกว่า
<laughs> กระโดดอย่างเดียว
ครับกระโดดอย่างเดียวดีกว่านะครับกระโดดบล็อกอย่างเดียวพอ
แล้วคู่แข่งก็กลัวครับพอเจอคู่นี้ขึ้นมาบล็อกปุ๊บนี่ตีออกอีกครับ
ครับ
เพื่อนต้องมาปลอบ
วันนี้แย่เลยนะครับนพพร 3-0 แล้วครับโอ้โหไปไกลนะครับไปเร็วเหลือเกินเหมือนกับท้อแล้วครับ
ครับ
ขึ้นมาตีใส่บล็อกยังเกาะได้ครับยังแกะมาได้ต้องฟรีบอลแต่ว่าลูกนี้หยอดมาโอ้โห อานนท์แม่นี่ นี่จะเสียเซลล์ไปอีกคนนึงเปล่าครับ นพพรจันทิม
เป็นคะแนนเลยครับ
นะครับ
โอ้โหคือสองบอลแรกนี่โอ้คือแก้ไขนะครับขวาสุดซ้ายสุดครับ แล้วตีใส่ครับได้คะแนนอีก
ทองสุขกับนพพรเนี่ยแย่เลยครับแล้วทองสุขตีเสียอีกไปแล้วครับตอนนี้ โอ้โห 5-0 โค้ชเกษตรเนี่ยสงสัยตอนนี้เนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วนะครับคือต้องเรียกเวลานอกครับ คือถ้าปล่อยไปมีสิทธิ์ที่จะอาจจะมีปัญหามากนะครับ
ครับ
เซตขึ้นมาขึ้นนะครับเนี่ยนะครับต้องใช้บอลอย่างนี้ครับคือต้องพยายามที่จะเปลี่ยนบอลมาก เอาทศทิศนะครับลงไปช่วยตีนะครับ ร้อยชัยปานคุณรักเสิร์ฟ พระชัยเสิร์ฟดีมากครับแต่ว่าบอลแรกโอเคครับขึ้นมาตี ตีออกหรือเปล่าออกครับ กิติคุณศรีอุทวงศ์นะครับ
ชักมือกลับมาทันนะครับเมื่อสักครู่นี้ ไม่ทัด
ถ้าทัชกันอาจจะเสียคะแนนเลยครับ
ครับ
นะครับวรชัยเสิร์ฟต่อเสิร์ฟดีนะครับแต่ว่าบอลแรกของเขาโอเคเลยครับเนี่ยครับถ้าบอลแรกโอเคแล้วเนี่ย คือบอลเซตก็เซตสบายครับ วันนี้ต้องอาศัยพิษณุหารคำตันนะครับมาช่วยเล่นบอลเร็ว เสิร์ฟแรงมาครับนี่ ชัยรงค์จาก3 เมตร คราวนี้บล็อกเขารู้เขาจับอยู่เลยครับ คือในตอนนี้เขารู้นะครับว่า ตัวที่ทำตีทำคะแนนให้กับเกษตรศาสตร์ได้มีอยู่2ตัว
ครับ
<laughs> หนึ่งในนั้นคือพระชัยปานขุนรัก
บอก ครับ
ที่จะต้องช่วยนะครับแต่พระชัยขยับไปไหนเนี่ยบล็อกเขาตามไปตลอดครับ
ขึ้นบล็อก3คนเลยนะครับ
นะครับ ขึ้นมาตีเขาได้ตีใส่ตัวซ้ำอีกครั้งหนึ่งลองได้ครับยกมันสูงแล้วต้องฟรีบอลครับอานนท์แต่ว่า นี่ครับ
ยังไม่เครียดนะครับจังหวะเสียคะแนนก็ยังดูสบายๆครับ
คือเจอทีมนี้ไม่ค่อยเครียดเลยครับถ้าเจอนครราชสีมาเนี่ยเครียดแน่นอนครับ
ใช่ครับ
ขึ้นครับ เสียอีกแล้วนะครับ คือถ้าชลบุรียังหวังที่จะเป็นแชมป์อยู่นะครับในปีนี้เนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดที่ชลบุรีจะต้องตระหนักถึงก็คือเรื่องของการเล่นที่แน่นอน ความต่อเนื่องของเกมการเล่นนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของ unforced error ที่จะต้องพยายามลดให้น้อยที่สุดนะครับ
ครับ นะครับฟุตบอลนี่ก็สไตล์นี้ครับชลบุรี
ครับ เสิร์ฟออกไปเองนะครับคณิตศิลปศร
ฤดูกาลนี้ฟุตบอลได้รองแชมป์นะครับดูวอลเลย์บอลชลบุรีจะ
ครับ
ไปได้ถึงไหนครับ
จะกู้หน้าอะไรป่ะ
<laughs>
ทองสุขเสิร์ฟครับ ทองสุขเสิร์ฟจี้เลยนะครับวันนี้ นะครับยกขึ้นมาตีนะครับตีใส่บล็อกครับล้นออกไป ต้องอาศัยอานนท์เนี่ยครับ นี่ลดน้ำหนักเขาหน่อยเนี่ยจะสวยมากเลยอานนท์เนี่ยครับ เป็นผู้เล่นที่ตีบอลหนักมาก อานนท์ใจไทยสงฆ์นะครับ อานนท์เสิร์ฟมาตรงนี้บอลฮุกลงเร็วเร็วครับขึ้นมาตีบอลเร็วสวยมากนะครับ อาศัยโชติวัฒน์นะครับ เด็กผู้เล่นทีมชาติไทย
อานนท์นี่สูง191นะครับหนัก90กิโลกรัม สัก80นะ
กับ
กระโดดสูงอีกนะครับ <laughs> ได้สัก10กิโล
น้ำหนักเท่าไหร่อานนท์เยอะมากนะ
90ครับ
90
สูงเมตร91
จริงๆมันก็ส่ง
แต่เพื่อนๆในส่วนใหญ่คือจะลบ110นะฮะ คือถ้าสูงเมตร90หนักสัก80เนี่ยประมาณนี้กำลังดีนะครับ
ครับ
นักกีฬาวอลเลย์บอลเพราะว่าไม่ต้องเข้าปะทะ
แต่ตอนนี้ 90 กิตแสงสีเสิร์ฟมาครับเซตขึ้นมาตีลงนะครับตรงนี้ลงที่ท้าย สนามพอดีครับวรชัยปานขุนรักเอาละครับเกมต่อเนื่องแล้วนะครับตอนนี้ทางเกษตรศาสตร์
อย่างอองทูนี่สูง1.90 เมตรหนักแค่75ครับ
ครับ ตีบอลเร็ว ขึ้นมายันบล็อกกันนะครับทิปข้ามมาก่อนนะครับว่าชัยแล้วเซต ลูกนี้อ้าวไปโดนเสาอากาศครับก็กลายเป็นคะแนนของทางเกษตรศาสตร์ไปเลยครับ8-10แล้วครับ โอ้ย
แฟนๆนี่ดูแบบเงียบๆนะครับวันนี้ฝ่ายชายเดี๋ยวจะไปลุ้นฝ่ายหญิงนะครับ
ครับ วันนี้น่าจะมีแฟนๆจากชลบุรีมาเยอะนะแต่ว่าไม่มีมาเลยครับ
ครับ
อาจจะยังไม่ตื่น
<laughs>
โอ้นี่คะแนนถ้ากลายเป็น9-10ได้สนุกนะครับแต่ว่ากลายมาสักครู่นี้กิติคนได้ขึ้นไปเคาะเบาๆครับข้ามไป
ครับ
สันจิตเสิร์ฟสุขเสิร์ฟเซตขึ้นมาครับชัยณรงค์ขึ้นมาตีครั้งหนึ่งยังติดครับ สันจิตเซตลูกนี้ตียากหน่อยนะครับ ก็เลยโดนสวนขึ้นมาใส่เลยครับยังได้ครับสรัญจิตรับได้ก็จริงครับแต่ว่าบอลมันไปไกลเหลือเกิน9-11โชติวัฒน์ เสิร์ฟครับ โชติวัฒน์เสิร์ฟ
เสิร์ฟหลุดออกไปครับ
เอากิติคุณเสิร์ฟนี้ขึ้นมา อย่างติดทางอานนท์แต่ว่าทางกิติคุณครับต้องเคาะข้ามแล้วโดนทับ ตี ตรงนี้คือจังหวะที่เซตเนี่ยอาจจะเซต ต่ำไปนิดนึงแล้วเซตออกทางหลังด้วยนะครับก็เลยทำให้ตียากครับ
ครับ
ตรงนี้ถ้าให้ตัวเซตดีๆสักคนหนึ่งเนี่ยสมบูรณ์แบบเลยนะครับเกษตรศาสตร์
ครับ
นี่ครับ ก็มือไปโดนครับว่าไง โอเวอร์นะครับก็บอกว่าพิษณุหานคำตันเนี่ยไป over net
จังหวะเซตนี่แหละครับ บอลมันใกล้เน็ตมากนะครับ
ครับ พิษณุเองก็พยายามจะเข้ามาบล็อกนะครับ ครับ เซตขึ้นมา คณิตศิลปศรครับ ตีสวยมาก
ก็นำอยู่ในระดับนี้ตลอดนะครับ4คะแนนบวกลบนี่เลยครับ
กองเชียร์เพิ่งมา ชลบุรี
<laughs> คือเจตนานี่คงจะมาดูคู่2ครับ
ครับ เนี่ยนะครับบอลทับนานๆมาครั้งหนึ่งได้ผลนะครับ จังหวะที่ตีบอลทับของทางทศทิศ 11-14ครับยังตามหลังอยู่3คะแนนถือว่ายังมีโอกาสครับ สำหรับทางเกษตรศาสตร์ขึ้นมานะครับแต่ว่า ตีเด็ดขาดจริงๆครับคณิต ไม่ทันครับทศทิศ เสียงเนี่ยเสียงของกองเชียร์ชลบุรีนะ
<laughs> อุ่นเครื่องแล้วครับ
<laughs> เป็นเครื่อง เสิร์ฟแรง เซต ขึ้นมาตีสวยมากนะครับชัยปานขุนรัก
ดีทีเดียวครับคะแนนนี้ตามขึ้นมานะครับเกษตรศาสตร์ครับวัฒนชัย
ทองสุข ครับ ทองสุขนี่เหมือนพวกเส้าหลินนะ
<laughs> ได้เลยครับ
ผมว่าถ้าไปเป็นถือกระบองถืออะไรพวกนี้สวยเลยครับทองสุขเนี่ย
<laughs> ทรงผมก็ได้นะครับ
นะครับ ครับ แต่ว่าโดนทุบซะเลยครับเส้าหลิน ก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคครับ ของเซตที่3ครับตอนนี้คะแนนชลบุรียังนำอยู่นะครับ แล้วก็บางกอกกลาสนั้นสร้างทีมหญิงขึ้นมาก่อนครับซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีการสร้างทีมชายขึ้นมานะครับ จกขึ้นมาตีแต่ว่าโอ้โห พยายามตามไปนะครับ สรานจิต
คือจะกระแทกน้องครับเก็บบอลแล้วพี่ยังจะมาเล่นอีก
แต่ดูพื้นที่ที่นี่ยังตามได้เยอะนะฮะ
ครับ
ยังสามารถตามบอลได้เยอะเลยแต่พื้นที่ บางแห่งเนี่ยบางที อย่างที่อยุธยานะครับอย่างที่ชลบุรีเนี่ยบางทีตามไม่ได้เลยแต่ว่าชลบุรีในช่วงหลังเนี่ยพอเปลี่ยนยิมเนเซียมใหม่แล้วตามได้เยอะครับ
ครับ
ครับจะทันไหมอนนท์เซต เนี่ยดีแล้ว
<laughs>
อย่าเซตนะครับ
โดนจับตามองนะครับ ไปตีอย่างเดียวครับห้ามเซต
นะครับโอ้แต่ว่าแต่เซตของอานนท์ดูจากภาพช้าลูกนี้เนี่ย <laughs> เหมือนกับเซตของบีชวอลเลย์บอลเลย
ครับ
คือเซตบีชวอลเลย์บอลจะหน่วงนิดประเดี๋ยวหนึ่งนะครับ
นะ
หน่วงนิดหนึ่งนะครับแล้วก่อนนี้ปล่อยบอลไปนะครับแต่ว่าเซตของวอลเลย์บอลในร่มเลยคือเซตต้อง จังหวะต้องพอดีกันเป๊ะเลยครับ 100% เต็มเลย
ครับ
แสงสีครับเสิร์ฟ กิติศักดิ์เสิร์ฟ โชยเซตขึ้นมาจาก3 เมตรตีแต่ว่าติดอนนท์กิติศักดิ์ต้องฟรีบอลครับอนนท์ แล้วจะทุบซ้ำหรือเปล่านะครับชัยนรงค์เซตขึ้นมาตี สวยมากนะครับวรชัย
สนุกกับการเล่นครับช่วงนี้วัฒนชัย
ครับ วรชัยนี่ถ้าเกิดว่าทีมเหนือแล้วเนี่ยโชว์ฟอร์มแบบสุดยอดมาก
ครับ
ผู้เล่นเยาวชนทีมชาติไทยนะครับวรรณชัยปานขุนรัก นะครับ ต้องเซตให้ครับตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับแต่ว่าคราวนี้ตีบิดมากเกินไปเปล่าบิดเกินครับบอลออก
ตาม3แต้มอีกแล้วครับ
ครับ ได้ยินเสียงเหมือนจะขอ challenge นะครับ
เหมือนโดนไหล
challenge นี่ต้องลงหรือไม่ลงเท่านั้นครับจะ challenge บอกว่าไปโดนอะไรไม่ได้นะครับ
ครับ
นะครับ ขึ้นมาทิป
อ้าว
ตั้งเนี่ยนะครับเสียสมาธิไปเลยนะครับ ทศทิศไปพลาดเอง
จะตีให้หนีบล็อกแต่ว่ากลายเป็นหลุดเส้นออกไปอีกครับน่าเสียดาย
โอ้นี่ คะแนนเมื่อสักครู่นี้ถ้าได้ขึ้นมาเนี่ยไม่แน่เลยนะ
ใช่ครับ
ครับ
คะแนนวันนี้ไม่ห่างนะครับ แต่คะแนนสำคัญสำคัญวันนี้อ้อมเสาอากาศด้วยนะครับ คะแนนที่ต้องได้ก็ไม่ได้ครับเศรษฐศาสตร์ ความแตกต่างไม่เยอะนะครับแต่ว่า จะขยับขึ้นมาเบียดชลบุรีจนสูสีได้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ ยังคุยถึงแต้มเมื่อสักครู่นี้ครับที่คิดว่าน่าจะลงนะครับ พอไม่ได้ปุ๊บก็เลยกลายเป็นเสียไป2คะแนนติด
ครับ สกูนี่ขอ challenge ขอ challenge ที่เข้าใจว่าคงจะ challenge ไม่ทัน
ครับ
คือตามเวลาแล้วมีปัญหาต้อง challenge ทันทีนะครับ
อาจจะตัดสินใจอยู่ครับว่าควรจะ challenge หรือเปล่าพอคิดเสร็จปุ๊บไปช้าไปแล้วครับ
สรัญจิต เสิร์ฟติดครับ นี่ยังรออยู่นะครับ ทางชลบุรี อีเทค แอร์ฟอร์สรอเกษตรศาสตร์ให้ไล่เข้ามานะครับ
เดี๋ยวไม่สนุก
เดี๋ยวจะไม่สนุก ชุติวัฒน์ติ้วสุวรรณเสิร์ฟ ชุติวัฒน์ เสิร์ฟมาบอลแรกพอใช้ได้นะครับขึ้นมาอ้าวตี ขึ้นมาตีนะครับพิษณุนะครับแต่ว่าไปโดนบล็อกใส่ตัว
ก็เป็นบล็อกคนเดียวแต่ว่าดักตำแหน่งทิศทางดีนะครับ ทองสุข
17-19นะครับนะครับขยับเข้าใกล้มานิดนึงซ้ายโอ้โหแต่ว่า ไปเล่นยากเองครับ จังหวะ under ขึ้นมาไป under ชิ้นเฉือนนะครับ under ชิ้นเฉือนนะจะให้เพื่อนนั้นตีแต่ว่าตีไกลนะครับก็เลยทำให้บล็อกของเกษตรศาสตร์เขาบีบอยู่พอดีนะครับ เสร็จเลย
บล็อก2คะแนนติดเลยนะครับทองสุข
ก็สีมาทีมชายครับจะลงเล่นเป็นคู่2จะพบกับ วิง46โตโยต้าพิษณุโลกนะครับหรือกองบิน46ครับโตโยต้าพิษณุโลก
ครับ
ก็สนุกนะครับทั้ง2คู่เลยนะครับ
คุณจะขึ้นชั้นมาด้วยนะครับพิษณุโลก
ทีมที่ผลงานดีเยี่ยมจริงๆครับในการแข่งขันโปรเชลเลนส์ นะครับ ใส่มือแล้วก็ทำได้เยี่ยมนะครับวรรณชัยตรงนี้19เท่ากันแล้วครับ
ไม่เคยแซงได้ในช่วงปลายเซตนะครับเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ครับ เคยนำมั้งก่อน
นำตอน5คะแนนแรกอะไรเงี้ย
ครับ สุติวัฒน์เสิร์ฟมาครับครับเซตขึ้นมาโอ้ยหลอกสวยมากลูกนี้แต่ว่า หลอกเลยนะเพื่อนงงครับคณิตยังงงเลยครับตัวตีหัวเสา ไปโดน โอ้โห มือเซตทีมชาติไทยนะครับอย่างสลานจิตเนี่ยหลอกครับ
เอาแล้วครับนำแล้วครับ20ก่อนนะครับไม่แน่เหมือนกันครับใจมานะครับแบบนี้ทางเกษตรศาสตร์
โค้ชยุ่นในตอนนี้เนี่ย เครียดเลยครับ ครับคณิตตีใส่ลูกนี้โอ้บล็อกล้นนะครับบล็อกจากทองสุข
สันติลงมาครับ
ครับ
ก็เหมือนมีลิเบโร่2ตัว
สันติเสิร์ฟค่อนข้างดีนะครับครับขึ้นมาตีคราวนี้แต่ว่ายังรับได้สวย ต้องยกให้สูงไว้ก่อนครับ เคาะให้ข้ามไปก่อนและตอนนี้บล็อกครับบล็อก จัดได้ไหมอ้าวตีเสียไปเองครับ จะได้ทัชไหม มาเจออย่างเงี้ยประมาณคะแนน2คะแนนเนี่ยเสียเซลล์ตลอดเลยนะครับคือ
ครับ
จะเอาทัชแต่ว่าไม่ได้ดูนี้แต่ดูแล้วเนี่ย มันทั้งไม่ทัชแล้วก็ไม่น่าจะลงด้วยนะ ทัชไหม
ไม่โดนครับนิ้วไม่สะบัดนะฮะ
ครับ
ไม่โดน ผู้ตัดสินนี่อยู่ใกล้ด้วยนะครับมุมฝั่งนู้นหน้าต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ
ครับ 21-20ครับขึ้นมาครับคราวนี้บล็อกแต่ว่าบล็อกล้นครับบล็อกยามีนไหลมาเป็น21เท่ากันครับ
เซตนี้เซตตัดสินนะครับสนุก เซตตัดสินของชลบุรี ว่าจะชนะหรือเปล่า
วัฒนชัยปานขุนรัก เสิร์ฟครับ ไม่ชัยเสิร์ฟแรงโอ้ยเสิร์ฟดีมากครับแต่ว่ายังตามไม่ได้ครับก่อนที่จะฟรีบอลนะครับโดน ใส่ครั้งหนึ่งคราวนี้ติดจิ้มลงไปครับมายังรับได้สวยครับทศขึ้นมาตียังดักได้เยี่ยมเซตขึ้นมา ขอใส่บ้างครับโอ้โหตัวรองไม่มีนะครับชัยนรงค์เห็นนะครับตัวเซตได้เห็นเลยครับแต่ว่ารวบบล็อกล้นลงมาแต่ว่าไม่รองครับตัวนี้ช้าไปหน่อย
โอ้ย โอ้คือชัยนรงค์จะมาแล้วเหมือนไปชะงักครับไปดูครับหันมาคือเห็นเพื่อนหันกลับมาคิดว่าจะเล่นครับชัยนรงค์เบรกพอเบรกปุ๊บเนี่ย3คนครับการสื่อสารไม่ดี
ครับ ครับเสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟลูกนี้ไปเลยครับ23-21ครับโอ้โห
โอ้โห
นี่นะครับเจอเสิร์ฟลูกนี้เข้าไปเนี่ย หมดเลยครับขาเขอเนี่ยอ่อนหมดเลยครับ ตะทวยเลยครับลูกนี้เกษตรศาสตร์
เสิร์ฟต่อยนะครับกฤษดา
อีก2คะแนนครับ คราวนี้โอ
เอ้า
ยเสิร์ฟเอสอีก โค้ชบอก
โอ้โห
ไอ้ยาเลยอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห บทจะเสียก็เสียง่ายๆครับแล้วกำลังจะแพ้เลยนะครับ โอ้นี่ครับต้องให้เสียงกันครับบางทีต้องสื่อสารกันให้ดีกว่านี้ครับเกษตรศาสตร์เรื่องง่ายๆครับ
ครับ3 match point นะครับ คราวนี้ขอเสิร์ฟแรงหน่อยครับ มาครับขึ้นมาตีครับชุติพงศ์สุขโยธินแต่ว่าเจอเซต
ท่าอะไรเนี่ย
<laughs> ดูดี น่าจะไปโดนเน็ตครับสรันจิต
ครับ คือมันทั้งต่ำทั้งใกล้เน็ตนะครับไม่รู้จะ under หรือจะเซตดีครับ
ครับ ทศทิศ เซฟไปได้1นะครับตอนนี้ ครับยกมาเองครับ ขึ้นมาตีเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
25-22นะครับ ทางชลบุรีอีเทคแอร์ฟอร์สครับก็เอาชนะเกษตรศาสตร์ไปได้3เซตรวดเลยครับ
ขยับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวก่อนนะครับชลบุรีชนะ3แมตช์ติดต่อกันนะครับได้ไป8คะแนนนะครับ ชนะ3เซตรวด1แมตช์3-1เซต1แมตช์แล้วก็3-2เซตอีก1แมตช์นะครับวันนี้ 25-19 25-22 และ 25-22 นะครับทำให้